ก่อน
จัดไป
เอาแล้วพี่เค
มาดูมื้อเย็น ของเด็กๆผมจำอายุเด็กๆไม่ได้แล้วว่ากี่เดือน นี่โซเฟียโซเฟียแน่นอนหน้าตาจิ้มลิ้ม ก็นี่พี่หลวงต้อมนะครับอ๋อนี่โซเฟียอยู่นี่โซเฟียอยู่นี่ โอ้ยโซเฟียโอ้ยนี่ไงตัวเมียดูตัวเมีย เป็นตัวเมียที่ขี้ขู่มาก นี่โซเฟียอันนี้ มอสโก แล้วก็ตรงนู้นพี่หลวงต้อมนะครับ ก็ชอบสปา ไม่นอนไคโลครับ ดูโอ้โหดูสะบัดเนื้อนี่ดูสะบัดโครงโชว์โอ้ยไคโลไม่ขู่ครับทุกคนน่ารักมาก มาดูสิมอสโกขู่ไหม โอ้มอสโกไม่ขู่แฮะ มาดูนางโซเฟีย นี่ <laughs> มีขู่เบาๆนางโซเฟียมีขู่เบาๆส่วนนี้นางราชา ราชา ขู่เบาๆเหมือนกันนางราชาเราก็ขู่เบาๆ
ไปลูกกินกินลูกกิน น้องหิว ผ่านไปอีกวัน Let's go. Let's go.
หมด ได้คนละ2โครงอิ่มไปเลยคืนนี้ นอนหลับบุ้มบุ๋ยแน่นอน นี่หนูราชาหนูราชา เฮ้ยบุ้ม ยังลกแย่อยู่นะ อ๋อมันล็อก อ๋อมันล็อกจากข้างนอกใช่ไหม เดี๋ยวผมล็อกให้เลย
รับอย่างนั้นไม่ได้นะ
ได้ เด็กๆมัมมัมเด็กๆมัมมัมกัน ช่วงนี้ฝนตกมากตกหนักมากภูเก็ต ราชาก็กลับมาอยู่กับน้องๆแล้ว เพราะว่าไปลองอยู่กับใกล้ๆกรงพี่ดัตตี้ก็ พี่ดัตตี้มีแบบแกล้งน้องชอบแกล้งน้อง ชอบทำให้หนูราชาแบบ กลัวเล่นๆแบบมาดเจ้าแม่ กลับมาอยู่กัน4ตัวเหมือนเดิม <laughs> ดูหน้าตา ดูหน้าตา ดูหน้าตาจิ้มลิ้มกันทุกตัว น่ารักแอ๊บแบ๊วกันทุกตัว เป็นไงล่ะหนูราชา ได้กลับมาอยู่กับน้องๆดีใจไหมลูก ราชาบอกดีใจมากๆเลย ดีใจมากๆเลยนะลูกนะนี่ตาแป๋วตาแป๋ว หนูราชาตาแป๋ว กินอาหารกันเงียบดีแต่ว่าตัวเมียเกือบจะทุกตัวเลยนะเท่าที่ผมอยู่ที่นี่มา เวลากินอาหารจะขู่ เวลาคนมานั่งดูอะ เวลานุชมานั่งดูตัวเมียจะเป็นเพศเสือที่ขู่เยอะที่สุดเวลากินอาหารนะตัวผู้ไม่ค่อยเท่าไหร่ตัวผู้ไม่ค่อยห่วงอาหารนะ เท่าที่เจอมา ส่วนมากนะส่วนมากไม่ก็ไม่ได้ 100% หรอกบางตัวตัวผู้ก็ขู่หนักเหมือนกัน แต่ช่วงหลังๆนี้ตั้งแต่ผม ทำงานมาก็ ส่วนมากจะเป็นตัวเมียครับที่ชอบขู่เวลากินอาหาร คือหน้าตาของเจ้ามอสโกกับโซเฟียเนี่ยหน้าก็จะคล้ายๆกันครับ ตรงคิ้วอะ ตรงโอ้โหอะไร ใคร อย่าเล่นกับอาหารดิ ไคโลนี่ชอบเล่นกับอาหารแล้วทุกคนดู โอ้ยอีสื่อด้วย นุชไม่กินไม่ต้องให้นุชไม่กิน นี่ ไคโล นี่มีจะปั่นน้ำใจให้นุชด้วย น่าจะประมาณว่าอีสื่อใส่ผมมานุชกินด้วยเปล่า ให้ใจกว้างเหลือเกิน น่ารักจริงๆเลยเจ้าไคโลเนี่ยยิ่งโตยิ่งน่ารัก เสืออะไรไม่รู้ยิ่งโตยิ่งดูน่ารัก ตัดมาดูที่พี่ราชาพี่ราชากินหมดยังลูก ตอนนี้ก็เด็กๆได้กินเสือเอ้ยกินอาหารที่แบบว่าเป็นโครงทั้งโครงแล้วนะเพราะว่าฟันก็แข็งแรงแล้ว ให้ฟังเสียงนะฟังเสียงกัดกวบกวบกวบเลยนะ ลองคิดจินตนาการดูครับ ว่าสามารถกัดเนี่ย <laughs> นิ้วเราเนี่ย คือนิ้วเรานี่แก๊บเดียวอะผมว่าแก๊บเดียวขาดอะถ้าเกิดว่าเขาจงใจที่จะกัดนะ ผมก็เลยต้องบอกว่า safety first ครับ เราต้องปลอดภัยไว้ก่อน เพราะว่าหลายคนถามกันมาเยอะมากถามกันทุกคนอะ ว่าเสือกัดไหมกัดแน่นอนครับ แต่เราก็ต้อง save ไม่พาตัวเองไปในจุด ที่มันจะเป็นจุดเสี่ยงของเรานะครับ ทำไมเสือถึงไม่กัด เพราะว่าเรา คนทำงานเนี่ยเราจะไม่พาตัวเองไปในจุดที่เสี่ยงนะครับ เสี่ยงที่จะให้เขากัดแค่เราไม่ไปจุดเสี่ยงก็จบครับ เขาก็ไม่กัดเราแล้ว โอ้ยโซเฟียใครกินเร็วสุดเนี่ยตอนนี้ใครกินเร็วสุดเลย โอ้โหมอสโกเอ้ยไคโลยังเหลือ 2โครงพี่ราชา ยังเหลือ1โครงโอ้กินเร็วมากพี่ราชาน่ารักมากลูก มาดู พี่มอสโกสิพี่มอสโกก็เหลือ1โอ้เหลือ2โครงเหมือนกัน มาดูสาวสวย ของเราโซเฟีย คือเวลาเรียกโซเฟียต้องเรียกคำว่าโซเฟียมันจะดูน่ารักครับผมถ้าเรียกโซเฟียเฉยๆไม่น่ารักแต่ถ้าเรียกว่าโซเฟียนี่น่ารักขึ้นมาเป็นกองเลยเดี๋ยว พวกโซเฟียกินเร็วมากทุกคนดู โหดเกินลูกดื่มน้ำดื่มน้ำไหมลูกดื่มน้ำไหม โอ้โซเฟียกินเร็วมาก กินเร็วไม่สมกับว่าเป็นตัวเล็กเลยนะ ที่จริงกินเร็วแบบนี้น่าจะเป็นโอ้โหทักทายพี่ ทักทายพี่น้อง ไม่ต้องไปยุ่งของเขาโซเฟียกินของตัวเองให้หมดก่อน แหมไปอี้ซื่อๆบอกว่าขอหน่อยได้ไหม อ้าวกินไม่หมดอ่ะ นั่นดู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 อย่าไปแย่งของ อ้าวสลับกันกินอ๋อแบ่งกันอ๋อสงสัยประมาณว่าโซเฟียบอก แบ่งกันกินหน่อยนี่ของเองรสอะไร ไก่เหมือนกันลูกรสเดียวกันลูกรสไก่เหมือนกัน ไม่มีรสบาร์บีคิวไม่มีรสข้าวโพดลูกเอ้ย ไก่เหมือนกันลูก <laughs> จะสลับกันกินทำไมว่าสองตัวนี้แปลกดี มีด้วยแฮะ จะตลกไปไหนเนี่ยสองตัวนี้ อิ่มแล้วโซเฟียเอาโซเฟียอิ่มซะแล้วหยุดแก๊บๆแล้ว หยุดแก๊บๆแล้ว แต่พี่มอสโกบอกขอแก๊บๆต่อ ไปเงียบๆไปเงียบๆเงียบๆน่ารัก อ๋อถึงว่าสาวน้อยกินไม่หมดนี่เองถึงว่าทำไมตัวเล็ก เอาละ bye bye เด็กๆ นุชกลับแล้วนุชกลับแล้ว โอ้ฝนน่าจะมาอีกแล้ว เอาละ bye bye เด็กๆนอนหลับฝันดีจ้าคืนนี้นุชไปแล้ว bye bye ราชาลูกรัก แต่ก็รักโซเฟียเหมือนกันนะ มอสโก bye bye จ้า bye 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 bye.